แล้วครับกลับเข้าสู่ Thailand Got Talent นะครับ โดย Sunsilk และ Rexona สนับสนุนทุกความสามารถครับ
และหลังจากโฆษณาตัวสุดท้ายจบลงเราทำการปิดโหวตครับ
ในคืนนี้นะครับผมจะประกาศรายชื่อนะฮะแน่นอนนะครับจะมีเพียงแค่สองทีมนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบ final ครับแล้วก็ผมจะประกาศทีมแรกนะครับซึ่งจะเป็นทีมที่มีคะแนนโหวตสูงที่สุดนะครับจากคนไทยทั้งประเทศครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ และทีมที่จะผ่านเข้าสู่รอบ final นะครับทีมแรกและเป็นทีมที่มีคะแนนโหวตสูงที่สุดนะครับ ได้แก่ ที จี ที สามห้า ไมราครับ
และต่อไปผมจะประกาศทีมที่ได้รับคะแนนโหวตในอันดับที่สองและสามโดยไม่เรียงตามลำดับคะแนนนะครับเพื่อให้กรรมการทั้งสามท่านได้ตัดสินใจอีกทีขอให้ทุกคนโชคดีครับ ทีมแรกนั่นคือทีม ที จี ที สามแปดลูกปลาอาริยา และทีมที่สองนั่นคือทีม ที จี ที สี่สิบ Aht Kalayanakupt ขอแสดงความเสียใจกับทุกทีมด้วยนะครับ
ขอแสดง ทุกคนเยี่ยมมากนะครับขอเชิญเลยครับทุกคนเยี่ยมมากครับ
เชิญครับ เชิญครับ
เชิญเลยฮะ เชิญนะครับเชิญคุณลูกปลาเชิญคุณอัดนะครับ เอาเลยครับ
ตอนนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกรรมการทั้งสามท่านนะครับแต่ละท่านมีสิทธิ์โหวตท่านละหนึ่งคะแนนเท่านั้นผู้ที่จะผ่านเข้าไปในรอบ final นะครับต้องได้คะแนนโหวตจากกรรมการสองในสามเสียงครับ เริ่มต้นจากคุณพินโยเลยครับ
เออ ยากเหลือเกินนะครับ ที่จะตัดสินในครั้งนี้นะครับ น้องลูกปลา ร้องดีมากวันนี้ คุณอัดก็ ฝีมือแล้วก็อารมณ์ใช้ได้เลยทีเดียว แน่นอนครับมันต้องมี มีคน ชนะ และคนไม่ชนะ เอ่อ ผมขอใช้สิทธิ์ของผม เลือกนะครับ ผมขอเลือก ขอเลือกคุณอาจครับ
เท่ากับว่าตอนนี้คุณอัดมีหนึ่งคะแนนแล้วนะครับ คุณต้องการแค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับ อีกคะแนนเดียวเท่านั้น ในขณะที่น้องลูกปลายังสามารถลุ้นได้อยู่นะครับ
ครับ
คุณเบนซ์พรชิตาเชิญครับ
คือต้องบอกว่าวีคนี้เป็นวีคที่ลำบากใจที่สุด เพราะว่า ทั้งสองท่านเนี่ยนะคะ ก็มีความเก่งแตกต่างกันเนาะ ลำบากใจมากแต่ว่า เบนขอเลือกเลยแล้วกันนะคะ เลือกเลยแล้วกัน เลือกคุณอัดค่ะ
แสดงว่าตอนนี้คะแนน เป็นเอกฉันท์นะฮะทั้งสองเสียงนะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ฮะเชิญอยู่เพิ่งฮะ
ขอบคุณน้องลูกปลามากครับ
ยังไงก็แล้วแต่นะครับ
ขอบคุณน้องลูกปลามากนะครับ
เดี๋ยวเราขอฟังเสียงจากทางอาหนิงนิรุตนิดนึงครับเชิญครับอาหนิงครับ
คุณนิรุตเก็บหนึ่งคะแนนเอาไว้ให้ใครครับ
ตั้งใจไว้ให้ใครครับ
เป็นการตัดสินที่ค่อนข้างลำบากนะครับ
ครับ
แต่ว่าการแข่งขันต้องมีทั้งผู้แพ้และผู้ชนะ ผมเห็นใจทั้งคู่ ถึงแม้ว่าคะแนนเสียงผมจะไม่มีความหมายแล้ว แต่ว่าเป็นการยืนยันว่าผมขอเลือก คุณอาจครับ
คุณอาจเช่นกันนะครับ
เป็นเอกฉันท์นะฮะทั้งสามคะแนนนะครับอย่าลืมนะครับนี่คือการตัดสินจากประเทศไทยนะฮะติดตามของเราได้นะครับในสัปดาห์หน้าครับ
ตอนนี้เราได้สิบ
แล้วก็
ทีมเข้าสู่รอบ final แล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เราต้องการอีกแค่ สอง ทีมเท่านั้นนะครับ สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์สุดท้ายในรอบ semi-final ครับและรอบ
นะฮะ
final ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับ
ใช่ครับแล้วถ้าเกิดใครอยากจะเข้าชมแบบนี้นะฮะโทรไปได้เลยนะครับที่หนึ่งหนึ่งสี่สองเรียกซันซิลครับ
ขอบคุณซันซีเดเรื่องความสวยความงามด้วยนะครับ
แล้วก็ขอบคุณนะเรโซนาครับที่เสริมสร้างความมั่นใจครับ
และนี่คือ Thailand Got Talent โดย Sunsilk
และเรโซนา
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ